สินยนแสงนะนักศึกษา5401001632033นะครับ วันนี้ใช้โปรแกรมSolidWorksในการเขียน Part Drawing นะครับ ก็เปิดไปที่โปรแกรมนะครับ เราเปิด ไปที่ก้านถีบขวานะครับ แล้วก็มาที่ไฟล์นะครับ คลิก Make Drawing from Part นะครับ เลือกเป็น A4 นะครับ มาที่ Browse นะครับ เป็น Landscape นะครับ เปลี่ยนกดโอเคครับ ก็เริ่มเลยนะครับ กดข้างหน้ามานะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับ ก็จะได้งานลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็มา Smart Dimension ปกตินะครับ รูนี้13นะครับ กด Smart Dimension อัตโนมัติเลยนะครับ 74.83 นะครับ เนี่ยครับ ก็กำหนด diameter อัตโนมัตินะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็เจาะลงเจาะรูก็ว่าไปตามขนาดนะครับ ตรงนี้มัน fillet มานะครับ ก็จะได้ลักษณะเช่นนี้นะครับ การทำ Drawing นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทดสอบความเรียบร้อยก็เสร็จสิ้นนะครับ ถ้าใส่ชื่อก็มากดโน้ตนะครับ แล้วก็เลือกได้เลยว่าเป็นชื่องานอะไรนะครับ ครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังนะครับ ขอบคุณมากครับ